ได้สละทุกอย่าง ทำงานเพื่อ นิดนึง เอาพอ เอากำลังอาสาเอามาแป๊บนึงไปช่วยกันยกโต๊ะหน่อย ไม่ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายกข้ามเหมือนเมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้ข้างบนอ่ะเขาเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราก็ลงมาพร้อมตรงนี้นิดนึงแล้วก็ค่อยขยับลงมา ไอ้ตรงนี้ดอกไม้นี่ไม่เป็นไรแล้วนะ เอาออกได้เอาออกเดี๋ยวมา แล้วก็ใครขยับพ่อ เอา ลูกเดี๋ยวมาด้านนี้มาด้านนี้ลูกมาด้านนี้มาด้านนี้ไปด้านนี้ เอาลูกมาแม่นะครับมาเข้าตรงนี้เลย เดี๋ยวเราต้องรอพร้อมกันนะ เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว นี่พอเลยครับเอาแล้วหาต้นแดงก่อนเดี๋ยวไปรอก่อน อยู่ตรงที่อยู่ คิดว่า ที่เราเอง นี้ จะแสดงทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่ม การจัดการและสัญญาณวัดป่าในของเรา ขอบคุณมากครับที่มา จากตะโอนนะครับมาทางน้ำ หาน้ำทาน มาดูภาพเครื่องก็ได้ ที่วัดของเรา อยู่พ่อค้า พระเครื่องเยอะแยะ มาให้ท่านได้เช่าหา นะครับ เดี๋ยวจะนำผู้ มาปัก ไว้ท่านได้ เราก็นึกถึงสายันหรือว่าแผ่บุญแผ่กุศลให้
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาก่อน
ก็เชิญนะครับ
ประตูนะครับ
ไม่มันเหลืออย่างเรา นะครับเรา ใจ ตลอดมาพี่น้องชาวสุพรรณบุรี และพี่น้องชาวทั่วประเทศ เราขอ สิ่งนะครับที่มีความรู้ที่ มาร่าง มา ไม่เคยนะคนไม่เคย นะ มา ถึงว่าจะไปจากเรื่องนี้ ก็เป็นสัตว์ว่ามันเลยเข้าที่ตรงนี้เลย ปีนี้เราเป็นคณะ นำผู้กรองสายันขึ้นมาบนตลาดนะครับ ข้าวกล่อง เอกเอกมงคลเอกเข้ากองเอาไว้ตรงนี้เลย คนที่เรียนมา คนต่าง ง่าย มาเรื่องแค่เรา แทนคนที่เป้า ขอ การ พูดแล้วกรุณาฟังหน่อยครับท่านผู้เกียรติอย่าถ่ายภาพเราเข้าได้ก็ขอบคุณทุกท่านมาก ที่ท่านช่วยเราตลอดมา ตั้งแต่วันที่ มา ได้นำรถ อุปชาติ นะครับ จัดดอกไม้ ผ้าอะไรต่างๆนำร่างไร้วิญญาณที่นี้ ท่าน เขาจะเปิดแอร์เขาจะไป ให้ท่านได้จุดธูป มาครับ อย่าจุดธูปนะครับ ไม่ต้องจุดธูปเพื่อไม่ให้ธูป ท่านแต่สบาย นะครับขณะนี้การ พระดา ผู้ถึงได้ ตั้งสถานที่จัดสถานที่ ตั้ง ที่นี่นะครับ ทุกวันนะครับจากนี้ไป เรามี เจ้าภาพ สู่อภิธรรมทุกวันที่9ครับ และจะมีคอนเสิร์ต โชว์ฟรี ทุกวันนะครับ จากวันพุธไป เพราะว่าที่รับรองเป็นภาษา และก็สวยงามประทับใจ นะครับกำลังติดตั้งของดีเอที ทางเราที่ แล้วก็ เจอ ตอนที่ ขอจากอยู่ประเทศครับจะได้สะดวกสบาย กรุณา ทานข้าวรับประทานได้รับทุกท่านพนักงานขับรถ และ พนักงานผู้บริหารองค์กรและก็ผู้ ทานข้าวที่ จะไปต่อนะครับ
ถามว่าอดนอนไหมก็อดนอนครับแต่นี่เราก็ดูแลสุขภาพ
มีคนบอกให้ผมถอดแว่นหน่อยแหมถ้าถอดแว่นยากถ้าถอดผ้าไวแวบเดียว เอาถ่ายกันใหญ่เลยอ้าว
ผม
ไอ้หานั้นกล้องอย่าหันไปทางนู้นนะทางนี้ตั้ง80
ศักดิ์ศรีสิมลบนะครับก็
กว่ากล้องไม่หัน
ขอบคุณแทนเสียอ้อเลยนะครับ ซึ่งในฐานะก็เป็นผู้จัดการของพี่เป้านะฮะดูแลกิจการของพี่เป้าด้วยนะครับ
นี่เป็นสาวเป็นแซ่พูดอย่างนี้เอา
แล้วก็ขอบคุณ วงการลูกทุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องตลกหรือว่าดารา
4นางน้อยภูคำ 5นางดำสารคำ 6นางหนุ่ย คำขำ 7นายเกรียงศักดิ์หรือแกะชูเชิด 8นายคำดีเสมอ 9นางสดดีเสมอ และ10สายันสัญญาหรือสายันดีเสมอผู้วายชน ในวัยเด็กชีวิตลำบากยากนัก เพราะฐานะทางบ้านนั้นยากจน พอจำความได้ สิ่งที่เป็นเป้าแห่งความฝันคืออยากเป็นนักร้อง ต้องเป็นนักร้องเท่านั้น แล้วเขาก็เริ่มเดินตามฝัน เมื่อวงดนตรีไวยพจน์เพชรสุพรรณไปแสดงใกล้บ้านที่วัดกำมะเทียน ผิดหวังที่สุดในชีวิต ความหวัง นะครับแต่เขาเองไม่เคยย่อท้อ ความหวังเริ่มมีแสงอีกครั้งเมื่อวงดนตรีผ่องศรีวรนุชไปแสดง ไม่รอช้า โอกาสมาอีกครั้งเขารีบไปกราบและสมัครอยู่กับวงดนตรี วันนั้นแม่ผ่องไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพียงแต่บอกว่าให้ไปพบที่งานอำเภอดอนเจดี เหมือนสวรรค์ให้โอกาสแม่ผ่องรับไว้จึงได้เป็นนักแสดง ได้เป็นหางเครื่องเต้นในวงและร้องเพลงของสอนคีรีศรีประจวบลูกทุ่งดังในยุคนั้น นามกำชัยราชบำรุง3 ปีวงดนตรีผ่องศรีวรนุชหยุดตัวลง ชีวิตเริ่มพเนจรอีกครั้ง ต้องรอนแรมไปตามวงดนตรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นรวมดาวกระจายร้องเพลงอะไรก็โด่งดังไปหมดที่เป็นของครูชลธีธารทอง ไม่ว่าจะเป็นแม่ปลาร้าลูกสาวผู้การ จุดเอาเพลงเก่าติดลมบนไปด้วยเพลงเริ่มดังทุกเพลง ปีพ.ศ. 2516 วงดนตรีสายยันสัญญาจึงเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเปิดวงครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม มีระบบจ่ายค่าตัวมาตรฐาน มีระบบดี ดูแลทีมงานดี ประกอบกับมีอัลบั้มเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง รับช่วงงานประพันธ์ของนพนันท์ฝันประภา เพลงแล้วเพลงเล่าโด่งดังจนบรรยายไม่ถูก แสดงที่ไหนแฟนเพลงหลั่งไหลจนมีแฟนคลับตั้งเป็นชมรมต่างๆมากมาย เป็นอยู่อย่างนี้จนถึงปี 2525 สายันสัญญาเริ่มมีปัญหาที่ลำคอจนถึงขั้นผ่าตัด ทำให้เสียงแหบแต่แหบกลับยิ่งน่าฟัง จากนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการขายเสียงร้องเพลงจึงมีทรัพย์สินพอสมควร แต่ชีวิตมาหักเหสุดๆเมื่อเขาตัดสินใจเปิดค่ายเพลงเองเสียที่สุดก็ล้มเหลวกับค่ายเพลงจนต้องขายบ้านขายอาคารพาณิชย์ใช้หนี้จนสมบัติร่อยหรอ เมื่อธุรกิจล้มฟืนครอบครัวก็พลอยเมื่อเดือนกรกฎาคม 2556 เมื่อทราบข่าวสายัณห์สัญญาล้มป่วย คุณปิ๋มวรรณพรสังวิทย์มานิตอังกินันเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการรีบนำส่งโรงพยาบาลหลายแห่งทั้งเกษมราษฎร์ศรีวิชัยพระรามเก้าและโรงพยาบาลเพราะหัวใจคนไทยทั้งประเทศแม้แต่ฟ้ายังสะอื้นในการจากไปของเขา พวกเราทุกคนรักคุณ
แบ่งให้พี่น้องทุกคนเล่นด้วยกัน คุณพ่อจะเน้นมากเรื่องให้รักกัน อย่าทะเลาะกัน ที่สำคัญ เราสี่พี่น้องต้องอย่าเถียงกัน ต้องช่วยเหลือกันเวลาเดือดร้อน เลือดในตัวเราสี่คนทุกหยดมาจากพ่อกับแม่ทั้งนั้น ถ้าไม่รักกันแล้วใครจะมารัก พวกเราต้องรักกันให้มากๆเอง เพราะท่านมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่า ที่พวกเราอยู่อย่างมีความสุขได้ทุกวันนี้ เพราะอาชีพนักร้องของพ่อนะ เพราะแฟนเพลงรักพ่อ อุปการะสนับสนุนอุ้มชูพ่อ แฟนเพลงเป็นผู้มีพระคุณกับพ่อและพวกเราทุกคน คุณพ่อมักจะเล่าชีวิตตอนตั้งวงดนตรีมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ลูกทุกคนก็แอบชื่นชมอยู่ในใจว่าคุณพ่อเก่งจัง จากเด็กที่มีชีวิตยากลำบากที่บ้านนอก รับจ้างทำนา ทำงานหลายอย่าง ต่อสู้กับความยากจน ผ่านอุปสรรคมรสุมชีวิตมากมาย จนมาประสบความสำเร็จในชีวิต มีมิตรรักแฟนเพลงทั่วไทยคอยให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้เป็นยิ่งกว่ารางวัลชีวิตที่คุณพ่อได้รับ ในนามบุตรธิดาและคณะญาติคุณพ่อสายัณห์สัญญา ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนมิตรรักแฟนเพลงของคุณพ่อทุกท่าน ที่ยังมีความรักและปรารถนาดีต่อกันอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย ได้เดินทางมาร่วมส่งไว้อาลัยคุณพ่ออย่างเนืองแน่น ความมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ ขอน้อมรับไว้ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง และกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริง บัดนี้สุดยอดราชาเพลงลูกทุ่งไทยขวัญใจคนเดิมสายัณห์สัญญาได้จากพวกเราไปแล้ว เป็นไปตามกฎธรรมดาโลกที่ว่า ทุกชีวิตเมื่อมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ก็ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครหลีกพ้นไปได้แม้แต่คนเดียว เหลือไว้เพียงความทรงจำอันดีงาม ที่ยังคงจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ จดจารึกไว้ในดวงใจ ว่าขวัญใจลูกทุ่งคนเดิมคนนี้ จะยังคงเป็นรักอมตะ ที่สลักไว้ในดวงใจพวกเราทุกคนตลอดไป สำหรับลูก หากพอจะมีคำพูดใดที่พอจะบอกกับคุณพ่อได้เป็นครั้งสุดท้าย ลูกทุกคนอยากบอกพ่อว่า ถ้าตอนนี้คุณพ่อมายืนอยู่ตรงหน้า จะก้มกราบเท้าของคุณพ่อที่ให้ลูกทุกคนได้เกิดมา แล้วลุกขึ้นกอดพ่อแน่นๆ บอกกับพ่อว่า ลูกจะเข้มแข็ง และเป็นครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวอย่างที่พ่ออยากให้เป็น จะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง จะดูแลและทำทุกอย่างเพื่อพี่กับน้องและแม่ให้ดีที่สุด ทุกคำสอนของพ่อ ทุกความรู้สึกดีๆ ทุกอ้อมกอดของพ่อ ทุกความรักและทุกความผูกพัน ที่พวกเรามีให้กัน จะอยู่ในใจลูกทุกคนตลอดไป ขอให้คุณพ่อหลับสบาย ไม่ต้องห่วงอะไรในสิ่งใด ลูกเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ด้วยบุญทุกบุญที่คุณพ่อตั้งใจทำไว้ดีแล้ว ย่อมอำนวยผลให้คุณพ่อมีความสุขในสัมปรายภพตราบนิจนิรันดร์
เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนประธานกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่าน ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่คุณพรสายันดีเสมอครับ
พ่อคือต้นบุญต้นแบบที่ดี ให้แก่โลกนี้ได้เดินรอยตาม ทุกอย่างพ่อกล่าวนั้นแสนงดงาม ดุจหยาดเพชรอารามวาวามดังดวงดารา มีคำสั้นๆอยู่ในใจฉัน เป็นคำสำคัญกลั่นจากวิญญาณ เพื่อพ่อผู้ให้กำเนิดฉันมา
ขอกราบขอบพระคุณครับ ในลำดับต่อไป
ผู้ให้ฉัน
ขอเรียนเชิญบุตรสาวคนโตคุณสมินีดีเสมอ อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายพรสายัณห์ มีโชคดีเสมอ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยยานไตรภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทาน กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บอกได้เลยเนี่ย
คู่กันญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึงครูสุรพลสมบัติเจริญใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึง
จงภูมิใจเลยนะลูก
พี่เป้าสายันสัญญาก็ให้มาได้หลังจากนี้เป็นต้นไป
พ่อ สร้างประวัติศาสตร์เลยอะ
มาได้ทุกๆวันญาติโยมท่านทั้งหลาย
สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ
แล้วก็จะมีการสร้างอาคารไว้ คู่กับครูสุรพลสมบัติเจริญที่เรานั้นได้จัดสร้างเป็นหอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ลุงไม่ต้องพูด หนูก็เลยเห็นเปล่าว่า ตั้งแต่พ่อเจ็บจนถึงวาระสุดท้าย ทุกคนแฟนเพลง
ก็มาได้ญาติโยมท่านทั้งหลาย
ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องเราต้องภูมิใจว่าพ่อเรายิ่งใหญ่มาก สร้างความสุขให้กับ ทุกคนมาก ภูมิใจเลยลูกที่เกิดเป็นลูกสายยันสัญญาจงภูมิใจเลย ขนาดลุงแค่เป็นเพื่อนเป็น อยู่กับพ่อเรามานะ ลุงยังภูมิใจเลยว่าได้เป็นเพื่อนสายยัน ได้เป็นลูก สายยันเคยเป็นอาจารย์เคยสอนอะไรทุกอย่างแล้วเราเป็นลูกอ่ะจึงต้องภูมิใจเลยว่า พ่อเรายิ่งใหญ่มาก แล้วคนรักมาก ลุงสามารถพูดได้แล้วนักร้องลูกทุ่งอ่ะ พ่อเราคนแฟนเพลงรักทั่วรักมากดู ง่ายๆคือสื่อทุกช่อง ทุกแขนงต้องมาทำข่าวพ่อเราอ่ะ เนี่ยภูมิใจเลยว่าที่เป็นลูกสายยันสัญญาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำดีเป็นคนดีเพื่อพ่อของเรา โดยเฉพาะแม่เรานะใช่ไหมยังไงเนี่ย ซอนี่เก่งมากแม่เรานี่เป็นคนที่เก่งมาก ต้องยอมรับเลย เดี๋ยวลูกมีอะไรก็นึกถึงจะพูดอะไรก็พ่อก็พูดไปเลย